สถานีโทรทัศน์ทีวีไทย ร่วมกับทีวีบ้านมึงกี่นิ้ว เสนอรายการ สารคดีชุก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่วันนี้เสนอตอน ปลวด สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูรายการสารคดีชุกปลวด ปลวดอาถรรพ์วันนี้เราไปมีการถ่ายทำที่หมู่บ้านสุไหงโกลก ซึ่งปลวดนี้ชาวบ้านนับถือกันมาก เขาเล่ากันว่าตอนกลางคืนหมวดนี้ปลวดนี้จะมีผู้หญิงและผู้ชายหนึ่งคู่ ออกมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ และมีวัยรุ่นคนหนึ่ง ขณะนั้นเขาได้มาเสพยาเสพติดแถวนี้สักพักเขาก็เห็นผู้หญิงรูปงามรูปหนึ่งสะกิดเขา หลังจากนั้นเขาก็สติไม่ค่อยดีจน